วันนี้มานมัสการ วัดป่าภูก้อน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปวิหารวัดป่าภูก้อนกันนะครับ ทางขึ้นชันแล้วก็มีบันไดหลายร้อยขั้นทีเดียวครับ วิหารหลังใหญ่มากครับ ขึ้นมาข้างบนนี้อากาศเย็นสบายฮะ ก็มีชาวต่างชาติชาวยุโรปมากัน มาเหมือนกันนะครับ ต้องถอดรองเท้าถอดหมวกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอุโบสถครับ ภายในวิหารนะฮะ พระนอนนะพุทธพระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่มากครับพี่ เราจะเดินทางออกทางด้านทิศตะวันออกทางด้านทิศตะวันออกของพระวิหาร ก็มีชาวต่างชาติมากัน มาเที่ยวกันวันสงกรานต์กันครับ
ไม่นั่งไม่นั่งยืนก่อนเดี๋ยวจะนั่ง
ชมวิวสวยๆครับ ภูเขาป่าไม้เยอะมากทีเดียวครับ มีไม้ดอก ไม่ทราบว่าดอกอะไรครับ นี่เดินไปรอบๆวิหารครับวิหารตั้งอยู่บนยอดเขาสูงมากทีเดียวครับ แล้วเราจะเดินไปทางด้านทิศตะวันตกนะฮะ วิหารหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ เราจะเดินไปทางด้านทิศตะวันตก ของวิหารนะครับ มีภูเขาป่าไม้ล้อมล้อมรอบครับ นี่นะครับ วัดป่าภูก้อนฮะ ตั้งอยู่เขตอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย เดี๋ยวเราจะเดินไปทางทิศเหนือของ พระอุโบสถหรือว่าวิหารนะครับ นี่เป็นด้านทางทิศตะวันตกแล้วก็มาทางด้านทิศเหนือ สวยมากทีเดียวครับ ภูผาป่าไม้ ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้นทางลง ทางด้านทิศเหนือของวัดป่าภูก้อนนะครับ